ไม่ค่อยมีตังค์ด้วยช่วงนี้ปูราคาแพงๆด้วย อาฟาจะเป็นให้จะไปของชีวิต ออกเวรอีกแล้วเหรอเรา
ไม่ได้ออกเฮียอยู่ข้างบนเฉย
มารีพักกี่โมงอะ
ๆอ๋อคุณมารีไปคาสิโน
ตอนนี้อยู่คาสิโนเหรอ
ใช่
ตอนนี้อะนะ
เห็นบอกเอาไม้ไปขายแล้วไปเล่นไพ่มั้ง
เอ๊ะแบบ
เลขหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดครับเฮีย เห็นเมื่อคืนบอกว่า
คนนั้นเขาเสียเห็นเขาบอกเขาเสียไปหลายแสนแล้ว
เห็นเขาบอกเขาเสียเยอะเขาจะไปถอนทุนคืนมั้ง
อยู่คาสิโนตอนนี้อะนะ
ขาย
น่าจะ
ขายเหล็กขายไม้ขายอะไรเยอะแยะเลยอะ
โอ้ยชีวิต
น่าจะ
พี่เป่าเบอร์อะไร
หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดมั้ง
อ่ะกูฝากด้วยเผื่อกูจะไปจกปูน
เออ
ล่าสุดข้อความมาบอกเสียหนึ่งแสนไม่เล่นแล้ว
เสร็จแล้วครับ
คืออยู่ใช่ไหมตอนเนี้ยน้องชาย
น่าจะอยู่นะเฮียอยู่อยู่อยู่เห็นขายของอยู่
ขอบคุณครับ โอเคครับ พักจกปูนก่อน
การพนันไม่เคยทำให้ใครรวยเฮีย
ถ้าเล่นไม่เป็นสัตว์
ใช่เหรอเล่นอย่างผมใช่ไหม
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล คะ
ทำอะไรอยู่ครับ
เฝ้าเฝ้าวงเฝ้าวงไพ่อยู่
เข้าวงไฟเดี๋ยวเล่นไพ่อยู่
ไม่ดูเขายังไม่กล้าลงเสียไปสองแสนกว่าเลยไม่กล้าลง
อ่ะล่าสุดข้อความมาบอกแสนหนึ่งไม่ใช่เหรอ
<laughs> ก็คิดว่าจะได้ทุนคืนไง แล้วมัน แล้วมันไม่ได้
นี่ก็ออกเวรไปเล่นเหรอ
ใช่
อันนี้คือจะเอาทุนคืนเหรอ
ก็มายืนดูดูเขาก่อนอ่ะ มันไม่กล้าลงอ่ะดูแบบว่าถ้ามีคนเขานำก็จะลงตามแต่แบบ เหมือนโต๊ะใหญ่เขาตึงกันเขาไม่พูดกันสักคนเลยก็เลยไม่ลง ยืนเดาเอาอย่างเดียว
แล้วยังไม่พัก เลยเหรอครับ
ไม่พักไปแล้วพักไปตอน เจ็ด เจ็ดแปดโมงค่ะ
พักไปตอนเจ็ดแปดโมงแล้วกลับมาตอนกี่โมง
ตอนเที่ยงเที่ยงประมาณเที่ยงครึ่งมั้ง
โอ้พักน้อยมากเลยเนี่ย
ใช่มีวันเนี้ยพักน้อยมากนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับเพราะเสียไพ่หรือเปล่า
ใช่
โอ้โห เราจะได้นอนไหมล่ะ
หืม
เราจะได้นอนไหมล่ะถ้าสมมติถ้าเสียไพ่อย่างนี้อย่างนี้อยู่เรื่อยๆอะ
ไม่ก็คือตอนนี้แบบยืนดูเฉยๆแล้วไง ไม่กล้าลงไม่กล้าเล่นนะ
ไม่กล้าลงไม่กล้าเล่น
ใช่ไม่กล้าเล่น
ไม่โดนเรายังไม่โดนไอ้เฮียเราทั่วไปโดนตลอด
ไปไหนเฮ้ยเฮ้ยเพลเยอร์ไหนแล้วเฮ้ย
ป้าอยู่ไหนคะ
เพราะไม่ใช่แล้ว
อยู่ข้างๆหรือเปล่า
โอเค
ไม่ต้องมาขำเลย
ไปยืนไปยืนดูเขาแล้วแบบเขาตึงกันมากเขาเงียบเงียบกันหมด
โอ้ย ได้ข่าวขายไม้ขายเหล็กขายของหรือเปล่า ข่าวลือใช่ไหม ได้ข่าวลือไหม ฮัลโหล
ขายเหล็กขายไม้
ข่าวลือใช่ไหมอันนี้
ไม่ลืออันเนี้ย <laughs> เรื่องจริงเรื่องจริง เรื่องจริงล้วนๆเลย
อันนี้คือจะเอาคืนเหรอหรือคิดว่าจะพอแล้ว
อันนี้อันนี้ยังยืนดูเขาอยู่เลยค่ะ เพิ่งลงวงเล็กไป สี่พันเล่นๆก็หมดสี่พัน
ลงเล่นๆด้วย
ใช่ก็ลองแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะใช้แบบความสามารถตัวเองดูก็ก็เสียอยู่ดี
เอออย่างรถตำรวจเหรอ
รถตำรวจหรือรถหมอ
น้องชายหนึ่งหนึ่งสามเจ็ด อืม แล้วทำอะไรต่อครับ
คะ
ทำอะไรต่อครับ
ดู ดูต่อ
จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้
ดูต่ออีกสักพักหนึ่งถ้าแบบถ้าคนในเมืองสองร้อยกว่าก็ สองร้อยขึ้นไปอะค่ะก็กลับไปทำงานแล้ว
โอ้โห
ใช่
ออกเวรมาเล่นพนัน
ไม่ไหวไม่มาดูเฉย
แสบมากข้อความล่าสุดคือบอกเสียแสนหนึ่งแล้วไม่เล่นแล้ว
ๆก็นึกว่ามันจะได้ทุนคืน
เข้าใจไป
เราอย่าไปถามหาทุนคืน เชื่อผมสิ
ดูเกมแล้วแต่ละสนุกดีขอบคุณนะครับ
มันจะถล่มลึก
เออไปดูตัวกันไป
โอเค
ให้หลงอยู่ด้วยมั้งไม่เห็นเฮียหลง
ว่าน้องชาย
เอาละครับเป็นไงบวกไหมวันนี้
อย่างนี้เราได้
ลบเรื่อยๆเลย
อย่างนี้เราได้
ได้เหรอ
สวยบอกแล้วเชื่อใจในตัวฉัน
ถูกถูกเชื่อใจกันปล่อยกู้นะครับ
แต่เดี๋ยวว่าไงรอบนี้
รอบนี้มันสลับสลับแบบตัดตัดเข้ามังกร
เขาเพใช่ไหมหรือเข้า
ก็แบงเกอร์ดิตัดน้อยตัดน้อย ลงแบบแยบแยบนะอย่าลงเยอะนะ
นี่นี่นี่คนนี้ฮะ
โอ้โห
บอกแล้ว อย่าจั่วเข้านะกูขอร้องแหละสวย
สวย สวย
ลงไม่ทัน
ไอ้น้องเองเก่าจริงก็เปล่าเนี่ย
รักคุณทำอะไรอะมาเขาด้วยเหรอ
ย้ำที่แบงเกอร์นะ
รักคุณ
ครับผม
ทำอะไรอะบวกไหม
มาแอบนั่งดู
บวกหรือเปล่า
มีใครเอาข้าวไหมครับ มีใครเอาข้าวไหม มีใครเอาข้าวไหม มีใครเอาข้าวไหม
เราได้ไหม
เอาครับ เอาข้าว
ไม่เล่นเลยครับเดี๋ยวเพิ่งมา
ขอตังค์หน่อยได้ไหมคะ
ยากเลยยาก
ก็เหมือนเหมือนว่าจะเข้าเหมือนว่าจะเข้า เหมือนว่าจะเข้าอย่าจั่วเข้านะ
โอ้ยไอชิบหายเอ้ย
ไอ้โจ๊กแอบมาเล่นไพ่เหรอวะแต่ว่าไอ้โจ๊กใช่ไหมเฮียเสียงเหมือนไอ้โจ๊กเลยอะไอ้หลง
เอาข้าวด้วยครับ
ข้าวต้มมั้งข้าวต้มมั้ง
สเต็กเลยครับผมสเต็กหนึ่งครับ
อ่าแปด
ตาเดียไปไหนต่อ
ไปแบงเกอร์
เอ้ยแปดเจ็ดเก้าครับ
เก้าสี่ห้าครับ สเต็ก
มันสลับเดี๋ยวดูดิ ดูแต้มข้างล่างดิสลับไปสลับมา
แป๊บนึงครับกระเป๋า
ไอ้โจ๊ก
แปดเจ็ดเก้าครับแปดร้อยห้า
โอ้โหบอด
โอ้โห แบบไม่ให้ลุ้นเลยว่า
ทำงานเดี๋ยว
นะพี่ผมให้ไป
วันนี้เราบ่อยเฮียรถเยอะเลยเหรอ
เอ้ย
โอ้โหเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมงงแล้วเนี่ยใครกิฟมาบ้างอ่ะ
ผมผมกิฟแล้วผมกิฟแล้ว
เห็นไหมนะพนัน
กินแล้วเหมือนกันครับ
ไม่รู้ว่าสูตรมันเปลี่ยนอีกแล้ว
หนึ่งหนึ่งห้าสี่ครับ
อันนี้สเต็กใช่ไหม
ใช่ครับ สเต็กครับหนึ่งหนึ่งห้าสี่หนึ่งหนึ่งห้าสี่ครับ
ลงไงดีครับโต๊ะหมื่น
น้ำเงินไป
สเต็กหนึ่ง
กินให้แล้วครับ
สเต็กหมดแล้วครับอันนี้
ไม่ทัน
เท่าไหร่ครับ
ผมกลับมา
หกร้อยครับข้าวผัด
เข้ามาสองคนนี้ใช่ไหมฮะ
นะครับหนึ่ง
กระเป๋าแล้ว
เยี่ยมบอดแบบตูมแพเลยว่า
สอง
ไอ้เฮียมันหกกูว่ามันหก
ตัวเข้า
เดี๋ยวกลับ
สวยก็แปดอ้วนได้ว่า
ครับข้างหลังขอโทษด้วยครับ
อ๋อครับไม่เป็นไรครับผม
เท่าไหร่นะครับแปดเจ็ดเก้า
ย้ำหรือเปล่า ไม่รู้อะลงเสมอดีกว่า
คุ้นคุ้น
เชฟใหม่อีกคนหนึ่งครับมันมีคนสั่งสเต็กอะเดี๋ยวรออีกคนนึง
ได้ครับได้ครับ
ได้หรือเปล่า คุยยากด้วย
โอ้ สวย player ห้าพัน
แคปกระเป๋าอะไร
ครับ
เริ่มเครียดแล้วว่าเริ่มเงินหมดกระเป๋า
มาตามเพื่อนเพื่อนไม่
ข้าวต้มก็ลงเบาๆดิ
ดูหัวแดงเนี่ยไข่ดำเนี่ยไข่ดำไม่กลับเลยนะ
เกี่ยวอะไรกัน
บอดสนิทเลย
กูไปทำงานแล้วไอ้เหี้ย
ฮอต ฮอต
ไม่ต้องพูด
น้ำเงินไหลเชี่ยวครับ
น้ำเงินไหลเชี่ยวค่ะ
ให้ยาวขวาง น้ำเงินไหลต่อครับ น้ำเงินไหลจะผมเยี่ยมแบงค์
เอาเอ็งจะพูดทำอะไรนี่
จิโน่หลอกเหรอ จิโน่หลอกเหรอ
วัดใจวัยรุ่น สวย เท่อะแบงจากขวางทางน้ำไอ้หนู
ไม่ไม่ได้แย้มเหรอคะ
ดีนะลงไม่ทัน
เอ็งทำให้แตกแยกอะดิโน่
นี่ไงดีตอนนี้
ดูไหมดูไหมดูไหมมันจะตัดไหม
ปล่อยปล่อยมังกรว่ายดูก่อน
ไม่รู้แต่ผมว่ามันตัด มันไม่ตัดมันไหล มันไหลยาวมันไหลยาว
ยากเลย
แล้วนีโน่ก็บอกว่าแต่ผมเย็บแบงไป
บอกงี้มันไหลยาว
อ๋อเราเข้ามาแวะๆพอ ฮัลโหลอยู่หรือเปล่า คุณ
โคตรชอบ
จริงจังจัง มาลิ
รอรอดูเชิงก่อนแล้วกัน
โอ้โห แล้วใครบอกปิงปองผมจะมาลงแบงเกอร์ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่แบงเกอร์ก็มีสี่
โอ้โหบอด
สวนทาราหน่อยละกัน
ป๊อกเก้า
แก้ไป
สนิทเลย
ไอ้เหี้ยก้าวเฉยเลย
แบงเกอร์ต่อ
ไม่หลับ
ค่ะว่าไงคะ
เล่นอยู่เหรอเมื่อกี้
ไม่
เมื่อกี้
เล่นเล่นไปรอบนึงแล้วก็เสียไม่เล่นแล้ว
ทำอะไรไปจบปูนไหม ไปเปล่าไปนั่งเฉยๆก็ได้ไปแบบว่า หาหาตังค์
ย่า
หา
เหมือน
แล้วรถ
ตังค์ไหม
แบบว่า
แอร์เย็นด้วยแล้วรถแอร์เย็นด้วย
เหมือนเหมือนไม่มีดวงกับ
เอาย่า
อะไรแบบนี้เลยอ่ะ
ไปหาตังค์ไหมไปเปล่า
แล้วรถแอร์เย็นด้วย
ได้ค่ะแต่นะ
รถแอร์เย็นด้วย
เสียงใครวะ เสียงใครวะ ไอ้เสียงโต๊ะไหนวะ เนี่ยหรือมึง
รถแอร์เย็นด้วยครับง่ายๆคือแบบว่าบอกแบบนิ่มๆด้วย
บวกไหมเพื่อน
อ๋อไม่เล่นครับ
บวก เฮ้ยโหไม่เล่นพนัน
ไม่เล่นครับผมเล่นตัวเองเสียเหี้ยเล่นให้หลงนี่ได้เอาได้เอาเหี้ย
ถูกถูก ไอ้โชว์
รถแอร์เย็นนะครับรถแอร์เย็นนะครับง่ายๆคือแบบว่าได้ครับเพื่อนได้
ฝากบอกพีด้วยเพื่อน อะไรครับ
ได้ครับรถแอร์เย็นนะปูนเยอะด้วย
อ่ะ
โง่กูหาเคสไม่เจอ
ฮัลโหล
อะ
พาออกจากตรงนี้ก่อนเดี๋ยวหมดตัว
ก็ตอนแรกก็แบบว่า คิดไว้ว่าเออจะเสียแค่แบบสี่ห้าหมื่นก็พอแล้วอย่างเงี้ย
อืมแล้วเป็นไงคะ
ก็เป็นอย่างที่บอกเลย
ถูกค่ะเรียบร้อยเลยค่ะ
<laughs> ไม่เหลือเลยค่ะ
เรียบร้อยเลยค่ะ ตู้หาย อ๋ออยู่นี่โทษทีครับ
พี่โทนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไม่เหลือเลยค่ะเหล็กไม้ไม่เหลือเลยค่ะ
แต่คือ ใครบอกมา ต้องแบบเป็นพวกน้องที่อู่แน่เลย ใช่ไหม
ฝันถึงมั้ง ใช่ ฝันว่ามีคนเล่นพนันเสีย คนละตู้
ถ้าบอกว่าขายไม้นี่ก็คือแบบ น่าจะเมื่อก่อน ก่อนที่มาริจะมาล่าสุดเลย
ตอนแรกคิดว่าเป็นข่าวลือไม่น่าเชื่อ ไม่ลือฮะ ต้องเล่นใจเย็นๆอ่ะแล้วแต่มันจะเล่นจริงๆอ่ะเล่นตาเท่าไหร่
ถ้าเล่นตอนละหมื่น
ขอบคุณนิชาสวัสดิ์นะครับ
แต่มีรอบนึงเล่นห้าหมื่น
ลาพัตบอร์ดขอบคุณนะครับอื
เล่นห้าหมื่น
มขอบคุณครับ
แล้วก็หมดเลย
นาเกะ เล่นหมื่นไปรอบแรกที่เหลือห้าหมื่นหมดเลย
หมายถึงเมื่อกี้หรือว่าตอนไหนคะ
เอาตอนที่เสียรอบแรกก่อนดีกว่า
เสียรอบแรกเล่นเล่นทีละหมื่นหมื่นหมื่นมาเรื่อยๆอ่ะมันก็เสียตลอดมันไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้โห ดวงดีค่ะดวงดีมากๆเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวจกปูนแล้วเอาปูนไปขายโอเคไหม
มันไปขายแล้วก็ เอามาเล่นใหม่
ไปเล่นใหม่ค่ะ เรียบร้อย สนุกตายเลยอุ้ยตำรวจไม่พอ จบ ทำให้เรารู้แล้วล่ะ ว่าเราคงต้องไปที่เดิม
ไปอยู่ที่เดิม
ใช่หมดตัวแน่เลยอะ
เอาให้หมดไปเลยค่ะ
<laughs> เหลืออะไรคะ เหลืออะไร
เหลือถ้าเหลือจริงๆตอนนี้เหลือ เดี๋ยวนะ น่าจะประมาณสามแสน
เดี๋ยวนะคะบอกเอาหมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ <laughs> ไม่ก็นี่คือแบบแบ่งไว้แล้วนะจากจากเมื่อคืนมีอยู่ประมาณหกแสน จริงๆมันต้องแบบมันต้องเสียมากกว่าสองแสนสองแสนนิดๆแน่เพราะว่าขนาดไม่ได้เอาเหล็กขายด้วยอ่ะ ขำอะไร
ไม่เหมือนเห็นตัวเองตอนเสียหนึ่งจุดห้าไง แต่ถ้าเฮียหลงเซียนเซียนเฮียหลงยังนั่นเลยเฮียหลงยังโดนเลยนะ
ก็คือตอนนี้น้องบอกว่า น้องๆที่อยู่บอกว่าพี่มะลิโดนผีสิงอยู่
เอา
ที่ผมขับรถแม่งให้หมดเลยมั้งไอ้สัตว์
เขารับผิดชอบหรือเปล่า
ไม่น่ารับมั้ง
โธ่
โอ้
อะไรนะ
อ๋อไม่มีอะไรเปล่า
อะไรวะไอ้เหี้ยทำงานมาตั้งนานนี้
<laughs> คุยโทรศัพท์ มาเลยมาเลย